สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสรุปล่างกันวันนี้ สรุปล่างสรุปบน อีกสองวันรู้ผล ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยเขียนไว้แล้วหนึ่งถึงหกคลิป เขียนไว้ครบหมดแล้ว มาดูซิว่าตัวไหนจะมากกว่ากัน เลขนะสูตรที่หนึ่งที่สองมันชอบเข้าสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามเพราะว่าเราเอาคลิปที่มันเข้ามาลงทีแรกเลย ดูซิมันจะมาไหม ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่เพราะว่าเลขที่มันเข้าเรามาลงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีหกคลิปมันจะชนที่กี่จัก ใส่สีแดงเนาะใส่สีแดงตัด หกห้าหนึ่ง หกห้า สอง มีที่สอง หกหกมีหนึ่ง มีสอง หกเจ็ดมีหนึ่ง หกเจ็ดมีสอง มีสาม หกเจ็ดมีสาม เก้าห้ามีหนึ่ง มีสอง มีสาม เก้าหกมีหนึ่ง มีสองมีสาม เก้าเจ็ดมีหนึ่ง มีสอง มีสาม เก้าเจ็ดก็มีสาม สองสองมีหนึ่ง สองสามมีหนึ่ง สองสาม มีสองสามสอง สองหกมีหนึ่ง มีสอง สองหกมีสอง สามสามมีหนึ่ง เออมันจะมาเบิ้ล <laughs> วันที่หนึ่ง สามสามสามหก หนึ่ง สามหกก็มีที่หนึ่ง หกหนึ่งมีหนึ่ง มีสอง มีสองคลิป เก้าหนึ่งมีที่หนึ่ง เก้าสองมีหนึ่ง มีสอง สองทำไมเยอะ เก้าเก้ามีที่หนึ่ง เลขเลขเบิ้ลนี่จะมาอยู่ที่เลขหนึ่งหมดมีตัวเดียวหมด หมดแล้ว สองสี่มีหนึ่ง สามสี่มีที่หนึ่ง ห้าสี่มีที่หนึ่ง สามเก้า มีที่หนึ่ง สามเก้า ศูนย์หก หนึ่ง ศูนย์เจ็ดมีที่หนึ่ง ศูนย์แปดมีที่หนึ่ง โอ้โหเลขไม่ได้เลย หนึ่งเจ็ด มาที่หนึ่งเลย จะออกตัวไหนเลขไม่ชนเลยชน มันจะมีที่ หกเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าหก สี่หาง สี่หาง ดูมันจะเข้า วินตัวไหน จะเข้าวินตัวไหน เต็มเต็ม เต็มมันไปไหน ถ้าแต้มสูตรสองสูตรเลยมันศูนย์อีกสูตรหนึ่งมันก็จะมาที่ อีกสูตรหนึ่งมันจะมาที่ห้าเหมือนกัน ที่แล้วมันไม่มาดิ มันมาอีกสูตรหนึ่งมันจะมาเก้าศูนย์หนึ่ง แต่เลขมันมาศูนย์สอง สองสูตรนี้เข้าสูตรนี้ไม่เข้า สูตรนี้อีกอีกอีกอยู่ด้านหนึ่ง เลขมันชนที่ห้าหกเจ็ดเนาะห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด อันนี้เต็มสาม อันนี้เต็มสี่ นี่เต็มห้า เจ็ดบวกเก้าเป็นหก เจ็ดหกเน้นๆ มาที่เก้าหก เก้าเจ็ดสองหาง โอ้ลืมใส่น้ำเงินเขียน สองสีเลย เก้าเจ็ด เก้าหกเก้าเจ็ด เลขสี่หาง สี่หางนี่จะมีที่ หกสอง หกเจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ด ชนกันที่เก้าเจ็ด เก้าหกไม่มีเลย ตัวเดียวนี่เน้น จัดไปตัวเดียวเลย เก้าเจ็ด เออ ล่างเหลือตัวเดียว <laughs> สรุปแล้ว สูตรแรกมันก็คือตัวนี้นะคะ เก้าเจ็ด ลองเก้าหก สี่หางชอบก็จัดไปกันไว้ แต่เด่นที่สุดคือ เก้าเจ็ด ตัวเดียว อัดไปเต็มที่ แต่อย่าลืมนะคะ เลข เลขตัวนี้นะคะ แต่มันไม่เข้าหรอก งวดที่แล้วมันก็ยังไม่เข้าเลย งวดที่แล้วมันมา ศูนย์สอง เออ เข้าอยู่ นี่มันโอกาสซ้ำ ศูนย์สอง นี่ไง แต่มันเป็นตัวกลับ เป็นตัวกลับคือ ศูนย์สอง <laughs> แล้วงวดนี้ล่ะ มันมาชนเลขของเราคือ โอ้กระดาษกระจับค่อยๆกระขาด มันมาชนที่ตัวนี้นะคะ หกสอง ตัวใหญ่เลย หกสอง สองสี่ก็ไม่มี เก้าเจ็ดก็ไม่มี มีที่สองเก้าเลย เก้าสิบ สิบเอ็ด แต้มหนึ่ง นี่นะคะ ถ้าใครชอบ อะไรปักธงชัยนะคะ หนังสือปักธงชัย ถ้าเราเผลอมันจะออกทันทีอะ วันที่แล้วมันก็เข้าสองศูนย์ล่างอยู่ สองศูนย์ล่างแต่ซื้อหกเก้ามันไม่ออก ภายในนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสองหาง สิบสองหางนี้ออกล่าง แน่นอน แต่ที่เขาเด่นให้คือสองหก สองหกของเราก็มี นี่ หกสอง ตัวกลับ กลับ แต่ทำได้คือเจ็ดเก้าตัวเดียวที่มันชน แต่ก็ไม่แน่นะคะ อย่าลืม หกสอง สองหก ถ้าใครชอบก็จัดไป ถ้าชอบตามนี้ก็จัดไปเลย สองหกมันชนอยู่ สี่ก็บอกจักอัน สี่จืดหมด แต่ แต่มันชน หกสูตรคือตัวนี้ บอก เต็มหมดแล้ว ลืมไปว่าวันเสาร์ พรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้จะไปซื้ออยู่ หกสองมันชนที่ตัวนี้ หกเจ็ดแปด แต่ไม่เข้าเทียมดิ ตัวนี้เขาแต้มหก หกเจ็ดแปด สองสามสี่ สี่หางกันไว้ ชอบตัวไหนก็จัดไป แต่เด่นที่สุดคือตัวนี้ เจ็ดเก้าหางเดียว ถ้าใคร ถ้าใครอยากลุ้นตัวเดียวเด็ดๆ เก้าเจ็ด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้นตัวเดียว เน้นๆ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า กับ มีสองหางเลยที่มัน ที่มันเข้าแต้ม สองหางนี้เข้าแต้ม เจ็ดบวกนี้ก็แต้มสาม เก้าสิบ สิบเอ็ด แต้มหนึ่ง แต่แต้มมันมีที่ แต้มมีที่ห้า แต้มมีที่ห้า เอาไป ไปห้าตัวเนาะ แต้มจะมีห้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม แต้ม หก ไม่ได้จับแต้มเนาะ ไม่ได้เอาแต้มจับเนาะ ห้าหก เจ็ด หกหนึ่งแต้มเจ็ด เก้าหนึ่งแต้มศูนย์ เก้าหก เก้าสอง เก้าสิบ สิบเอ็ด แคปไว้ลุ้นจ้า โอ้ยว่าเสียวแต้มมันไม่เข้า แต้ม <laughs> สงสัยแต้มจะไม่รู้จะผิดหรือถูก นี่นะคะ แต้มมันถ้าใครจะชอบตัวไหนก็เอาแต้มไปดูว่ามันจะออกแต้มไหน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านจ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า